อยู่นู่นอยู่คนเดียว
เฮ้ยเราเรามาเล่น part แรกก่อนดีเฮ้ยเล่น part แรกก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งเล่นภาคสองเฮ้ย คนเดียวครับคนเดียวครับมาเล่นภาค
อะไรวะ
มาเล่นภาคหนึ่งมาเล่นภาคหนึ่งก่อน
ไหนวะ
เฮ้ย
แล้วอยู่ไหนอ่ะเออ มาดิ มาดิ
ฟังเสียงเพลงก็รู้แล้วนะครับว่าน่ากลัวขนาดไหนอะ
ไม่ครับปิดเสียงไปแล้วครับ
โอ้คุณจะไปกลัวดีนี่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 สองคนเลยสองคนเลย เอาให้คุณเลย
เอาเชี่ยค้างเลยค้าง คอมกูไปแล้วเฮ้ย
อันนี้คอมแบบยังแรงอยู่นะ มามามาเข้าเนี้ยเข้าเนี้ย
กด E เลยเหรอ
นี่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 เออเออรอรอไปก่อนรอไปก่อนอย่าอย่าเพิ่งกด
ไหน
E นะรอไปก่อน
กูตาย
เฮ้ยเรียกไปดิเฮ้ยไปเข้าเลยเรียกเข้าเลยอ๋อเข้าไปได้ละ
รหัสที่จำจำรหัสที่ได้นะลืมรหัสไอ้เหี้ย
เข้ามาเข้ามาเออ
เอา อาไม่เล่นเหรอ
มันมาเล่นเขาเขากลัวเขากลัว <laughs> เขาไม่กล้าเล่นกับเราเขาดูเราเล่น
A few moments later.
ไม่มีอ่ะ
ครับผม
โอ้กูตายไอ้เย็ด
บายครับบาย
คนเดียวค
แม่กูตาย
ุณไปไหนเนี่ย คนเดียว
เฮ้ยยังไม่มาเลยเพื่อนรอก่อนดี
ตอนนี้คุณเดียวรอรอเข้าเกมนะครับมาละมาละมาละใช่ไหมเห็นสกระตุกอ่ะ
มาแล้วรอแป๊บนึง ไอ้เหี้ยแมปเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ไม่นะแมป รอกูด้วยคอมกูกากเว้ย
มุมมองคนที่หนึ่งด้วยนะประเด็นอ่ะตอนเนี้ยมุมมองคนที่หนึ่งด้วยนะคุณครับ
เฮ้ยมึงจะเก่ง แง่งเหรอ กูกากอยู่อีกเวน
A few inches later.
ตอนนี้ตอนนี้เราก็ไปรอคุณเดียวไปไปนะครับรอยาวๆนะครับ รอเขาเข้ามานะครับ
เฮ้ย
ยังไม่เข้ามาเลยครับตอนนี้
คอมห้ากำลัง
กด Control R อาจจะ
คอม ห้ากำลังไอคอสามอยู่เลย
เอ้ยแมปนี้แม่งคุ้นๆว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมีคนทักแชทผมมาไปหนึ่งนะครับผมดูเฟซหนึ่งนะใครทักแชทผมมา
กูดูเขาเล่นไปแล้ววะ เอ้าทำไมกูกลายเป็นไอ้หนุ่มชุดชุดน้ำผึ้งอ่ะ
ต้องไปเปิดมัน
แป๊บนะเสขอปรับอะไรแป๊บนึงนะ
<laughs> ตอนนี้ผมชื่อเสีย
เอ้ยเสไอ้
ว่าว่าไอลิง <laughs>
ไกลเฮียอะไรไอ้กูตบเกียมนั่นแหละ
โอ้ย
เริ่มไม่ใช่ไหมจังหวะนี้ ไอ้เชี่ยมันเล่นไงวะ Click to play เหรอ
จับกด W
อ๋อ
เมนู
ไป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 
กูทำอะไรได้
เดินเดินมาเดินตามมาตามมาเป็น
แต่มันวิ่งไงวะ
กดกดกดนะนะกด
C C C T V คืออะไร
อ๋อมานี่มานี่
ที่วิ่งเหรอ
ชิปชิปวิ่งชิปวิ่งนี่กุญแจกุญแจกุญแจ
โอ้ยเชี่ยค้างเลย
เออเย้เย้หน้าใครวะเฮ้ยมีให้ถ่ายรูปด้วย ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน สวยนะเนี่ยผู้หญิงคนนี้สวยไหมตาโบด้วยสงสัยแบบรองพื้นเยอะไปหน่อย เดี๋ยวอ่าน
ไม่เท่าไหร่ละ
อ่านอ่านภาษาอังกฤษให้ฟังหน่อย
มึงก็เปิดห้องดิเว้ย
อ่านภาษาอังกฤษให้หน่อย เฮ้ย
เอ่อ sorry sorry I am I am อ่านบ่ออกเลย
ด้านหน้ามีประตูเฮ้ยเดี๋ยวไปประตูด้านหน้าก่อนดิเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลมานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวเพิ่งสำรวจเราสำรวจนี่ก่อน
ซี ที วี เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้นะวิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยมีประตูด้วยมีประตู มีประตูด้วยมีประตูด้วย เฮ้ยเปิดได้ด้วยเปิดได้ด้วยเปิดดิเปิดดิ เดี๋ยวคุณได้เปิดเสียงนี้คุณจะมันมานะ อุ้ย
โอ้
โอ้ my god เปิดน้ำหน้าเลยน้ำหน้าเลย
Oh, terperanjat aku. Bunyi burung rupanya.
อุ้ย
ไปเหี้ยแล้วนำ
วิทยุเปิดด้วยคุณขนลุกกับเกมไปก่อนเริ่มแรกเลย เฮ้ย อะไรวะน่ะ
โลกไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเปิดเสียงฟังนี่นี่เดี๋ยวมาเปิดเสียงฟังวิทยุนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาเปิดฟังเสียงวิทยุนี่เดี๋ยวเปิดให้ฟังเปิดยังเปิดยัง
ทิ้งกูอะเส ไม่ได้นะ
เดี๋ยวเปิดให้ฟัง
แป๊บแป๊บแป๊บ เป็นอยู่ไหนวะ ไหนวะ
กดที่
ฮะ พูดเหี้ยอะไรวะ
กระตา กระตากันนะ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 เจ๊ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไร
แกถ้ามากวนตีนเยอะกูกดออกแบบแม่งไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยไม่น่ากลัวว่ะ เฮ้ยในประตูมันแบบเหมือนแบบเสียง
ไฟฉายแม่งบั๊กว่ะ
เฮ้ยอะไรอะไรสีเขียวเนี่ยลูกบอลเลยน่ะ ไวไฟเหรอ
เป็นเสียงเหี้ยอะไรวะ
เอาไวไฟ
เสียงเหี้ยอะไรวะ
กันบุ๊กกันบุ๊ก อะไรเนี่ย
โอ้ยอยู่อยู่อยู่
confirm
แล้วเสียงเปิดเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้
เอาเหี้ยหาย
อยู่นี่ <laughs> ไปสอนรถ เดียวก็กว่าเดียวใจอ่อนกันแล้วเนี่ยจิตอ่อนกันแล้วเนี่ย
กูไม่เคยเล่นแบบผีเว้ย
ตามมาตามมา เราเรามาละเรามาออกไปด้านนอกกันดีกว่า
ขนาดผีกลัวดู
เฮ้ยเดียวซ่อนไอ้นี่ไปนะเดียวเดี๋ยวซ่อนไอ้นี่ด้วยนะ <laughs> ไอ้กูจะแบบเดี๋ยวกูบักตายเฮ้ยเดียวหาย เออปิดไม่ได้ด้วยว่ะ เดี๋ยว
เหี้ย คืออะไรวะ
จมเลยจมดินเลยเมื่อกี้ ไปขับแล้วขับรถหนีเหอะเดียวเราไม่อยู่ละขับรถหนีแม่งเลย ขับรถหนีขับรถหนี
กลับบ้านกลับบ้านเนี่ยกลับบ้าน
เฮ้ยอะไรอะไรลูกบอลสีเขียวอะเฮ้ยอะไรอะ
แล้วมัน
กด E ไปงั้นแหละมีอะไรให้กด E กดไปเออนั่นมัน ซี ซี ที วี เด้ เสียปลั๊กด้วยปลั๊กไหนวะ
มันขึ้นไม่ได้
อะไรอะคอมพิวเตอร์อะไรเนี่ย อะไรอะ ทีวีเน็ตเน็ตเหรอ
แล้วเสทำอะไรวะ
หา <laughs> ภารกิจตามมาตามมา รู้แล้วต้องทำไงต่อเมื่อกี้น่าจะเชื่อมต่อเน็ตอะมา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  อย่าอย่าอย่าห่างกันนะเพื่อน
มีแล็ปท็อปอะ
ผีให้เกมนี้มันน่าที่ไปดูมาเพื่อนไอ้ไผ่บอกว่าเกมนี้มันต้องฆ่าผีนะให้กดตัว E ก็หนีไปเลย ไอ้ไผ่มันบอกมาอย่างนี้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะ
เฮ้ยเอาแล็ปท็อปมาตั้งได้ไหม
ใช่ใช่ใช่ รอบสุดท้ายละผีมาแล้วน่ะว่า ค้างงี้
ไหนวะ
ค้างค้างไม่แหลก เดียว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 ไปกับกู หนีหนีหนี กลัวว่ะ
เสียงดังจัดไอ้เหี้ย
นี่ เดี๋ยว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 วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดินมาเดินมาพร้อมกันเดินมาพร้อมกันเดินมาพร้อมกัน นำหน้าเลยนำหน้าเลย นำหน้าเลย นำหน้าเลย เดี๋ยวนำหน้าดิเพื่อน กูกลัวนำหน้ากูเลยไป ไป ไป ไอ้สัตว์เดียวเห็นกูปะ เดี๋ยว ห้องน้ำนี่ปิดวะ
กูวิ่งออกมาเร็ว กูไปแล้ว
เฮ้ย มันมีให้เปิดน้ำด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเปิดน้ำด้วยกูหน่อยเดี๋ยว เดี๋ยวไปไหนวะ
วิ่งออกมารถแล้วไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เห็น ใจหายเลยเฮ้ยอยู่ไหนวะเดี๋ยว เฮ้ยเพื่อนกูหาย
ไม่อยู่รถแล้ว ไอ้เหี้ยผีไอ้สัตว์ผี
เฮ้ยกูได้เสียงผีปะ กด E กด E กี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกด
ผีอยู่หน้ารถไอ้เหี้ย
E กด E กด E ร้อยยี่สิบห้าวิจะตาย ร้อยยี่สิบห้าวิจะตาย อย่าอย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตายนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งตายนะ
เอาไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย ร้อยยี่สิบห้าวินาที เดี๋ยวมันจะตายเกิดไหนเนี่ย
กูกลับมาห้องเดิมว่ะ
เดี๋ยว อย่าตายเลยเฮีย
เสฟอยู่ไหน
กูฆ่าผีได้ละ
อ๋อไปไหนอะตอนเนี้ย
มานี่มานี่มานี่อยู่ในบ้านก่อนอยู่หน้าอยู่ในบ้านก่อนไปก่อนอันตรายอันตราย อยู่ในบ้านไปก่อนไปป่าผีกัน
มึงอยู่ไหน
พยายามกด E ที่ผีแล้วก็หนีนะโอเคปะเฮ้ยไปเปิดน้ำด้วย
เดี๋ยวมึงอยู่ไหน กูอยู่จุดกูอยู่ตรงที่เราต่อคอมมันสุดท้ายเมื่อกี้
มามาทำภารกิจก่อนทำภารกิจก่อน ไล่ไล่ผีนี่นี่กูมานะกูมา
ไหนวะ
นี่ไงอะไรผ้าห่มเลยเนี่ย วิ่งวิ่งไปมั่วเจอเฉยเนี่ย
มาเดี๋ยว
เรายี่สิบห้าวิไปหนึ่งเรายี่
ยี่สิบห้าวิ
พี่โก้จะมีอะไรกูท่ากูท่องสวดมนต์อยู่แล้วเนี่ย นะพาบีมขอแบบคาถาคมๆหน่อยไหมอยู่ไหมเนี่ยขอคาถาหน่อย เฮ้ยทำไมมืดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมืดปะ
ต่อเลยวะ เออไม่เห็นเฮียอะไรเลยตอนเนี้ย ไม่เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ไหนอะ ผ้าเนี่ย
เนี่ยอยู่เนี่ย
ขึ้นหออ๋อนึกว่าจะขึ้นหอได้โอ้ขึ้นหอไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวห้องนี้มันปิดว่ะไปเล่าห้องน้ำห้องนี้ดิ กูเปิดเองกูเปิดเองกูเปิดให้กูเปิดให้
มึงอยู่ไหนวะ
มันเป็นผี
เด็กกูหามึงไม่เจอ
เหี้ยผีอยู่ในห้องนี้แน่นอนเลย ใช่แล้วผีอยู่ในห้องนี้อีกแค่เดียวถอยก่อน
ผีมึงอยู่ไหนไอ้เสมึงอยู่ไหนกูไม่ได้บอกว่าผี
เดี๋ยวนี้ ผีจะฆ่ากู ไอ้สัตว์
เสมึงอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
กูโดนผีทำร้าย กูสวดมนต์ใส่มันมันไม่ตายอ่ะไอ้เหี้ย ผีเหี้ยอะไรวะโคตรถึก
เอ้ยเสกูหามึงไม่เจอเฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่นี่เดียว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 เมื่อกี้กูโดนฆ่าเรายี่สิบสี่ไปถึงจะตายว่ะอยู่ในเห็นห้องน้ำปะ เห็นห้องน้ำปะอยู่ตรงอยู่ตรงนี้เฮ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปผีผีผีกูฆ่าตายละ ไปต่อไปต่อ เดี๋ยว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 ไปไหนเพื่อน
โอ้ยเชี่ยกูกดปุ่มผิด
<laughs> มามา
กูว่าไปวิ่งไม่ได้
มามามา ตอนนี้เราผ่านมันหลายด่านแล้วนะครับผมจะเย็นหิวน้ำไหม มีน้ำสองขวดอะเอามา เนี่ย
มันกินยังไงวะ
หิว ไม่รู้มันกินน่าจะกินไม่ได้
แล้วมึงอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
อยู่หน้าบ้านเนี่ยอยู่ไหนวะ <laughs> หลงกันเฉยเลยมานี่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 กินน้ำปะกินน้ำปะ
เนี่ย
เนี่ยเนี่ย นี่นี่มาอยู่นี่
ไหนวะ
<laughs> อย่าหลงกันดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันแดกได้
แล้วนี่ทั้งทำอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันวะ
ทำไมไฟฉายกูไม่แจ้งวะ
แจ้งนะเฮ้ยเฮ้ยผีผีผี
เอา
ถอยก่อนถอยก่อนถอยถอยถอยวิ่ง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 
กูวิ่งได้ก็ไอ้เหี้ยละ
เดี๋ยว โอ้ยยี่สิบห้าวิถึงจะตายอ่ะ
วิ่งเตะ วิ่งเตะกูไอ้เหี้ยกูวิ่งได้ก็ไอ้เหี้ยละ
ตัวนี้เหลือสองชีวิตใช่ปะที่มันเป็นอันแรกอะที่มันมีสามสองใช่ปะ
เออ ใช่กูจะตายแล้วเนี่ย
เก็บชีวิตเยอะๆนะเว้ย อย่าให้ อี พี หนึ่งจบดิเฮ้ย อี พี วิก็ฆ่าตายแล้วเดียวไปไหนวะมันตายแล้วมันตายแล้ว
กูอยู่จุดเกิดเนี่ยตอนเนี้ย
มามา มารอบนี้อย่าพลาดเลยนะเว้ยไปไปไปเราไปเมืองอื่นกันเถอะ
เหี้ย
อี พีหนึ่งจะรอดเราจะรอดไหมเนี่ย
มึงกดอีแล้วก็ไม่บอก
ก็ต้องมี อี พี สองอ่ะตอนเนี้ย <laughs> ไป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 
เร็วไปเร็ว
กูว่าไม่มีอะไรทำกูว่าน่าจะข้ามสะพานได้แล้วนะไอ้เหี้ยข้ามสะพานได้ไหมวะ เฮ้ยข้ามได้จริงว่ะไม่กูฟุกกูเนี่ย เฮ้ยอันนี้อะไรวะบิดเดียวในห้องนี้คือห้องอะไรวะ
Lilinnya dinyalakan.
เฮ้ยอะไรอะเดียว
Pasti ada yang pernah kat sini baru-baru ini untuk melakukan ritual ini.
ถ่ายรูปทะลุ เย่ถ่ายรูปด้วยด้วย อะไรวะ กูขนลุกขึ้นมาเดียวไอ้ อยู่กับเพื่อนกูก่อนนะเฮ้ยผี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 เดี๋ยวผีเดี๋ยว เดี๋ยวหนีกันเดี๋ยวหนีกัน เดี๋ยวหนีกัน
กูกลับมาบ้านเว้ย
<laughs> เดี๋ยวไปไหน
เสกอยู่ไหนวะ
เฮ้ยวิ่งตามกูมาไล่กูมาไล่กู มาไล่เพื่อนมาไล่เพื่อน
เสกกูกลับบ้านแล้วนะ
มาไล่เพื่อน
เสกกูกลับบ้านแล้วนะ
เดี๋ยวช่วยมาได้
เสกกูกลับบ้านแล้วนะ
Sepatutnya aku siasat lebih tentang apa yang sedang berlaku di kampung atuk aku.
เอา เอาจบไปเหรอ
กูกลับกูกลับบ้านแล้ว
เฮ้ย
กูกลับบ้านแล้ว
ฮะกูกด
อะไร
ไอเดียวไหม ไอ้เหี้ย
กูกลับบ้านแล้ว
กูกด E กูกลับบ้านแล้ว เอาละนะครับท่านผู้ชมคนไหนที่ชอบคลิป
มึงชวนกูเล่นแบบผีทำเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> คนไหนคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับรับรองมี อี พี สองแน่นอนเลยนะครับที่เรามาเล่นแบบนี้นะครับมี อี พี สองแน่นอนนะครับคุณคุณผู้ชมต้องกลัวนะครับ พบกับเราคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอา
ขอทำใจนะครับแบบนี้